ถึงแบรนด์ได้เปล่า
ไม่เป็นไรพูดถึงที่หนึ่งก็ได้
หนูไม่ต้องพูดถึงแบรนด์อะไรก็ได้นะ
ได้ได้
โอเคได้ครับ
ก็พูดถึงงานนี้หน่อยแล้วกันนะคะ RobinsonJeans 2022 ค่ะจัด
ได้ครับ
26 ตุลาถึง 6 พฤศจิกายนนะคะ
26
26 ตุลาถึง
ค่ะ ถึง 6 พฤศจิกายน
6 พฤศจิกา
พฤศจิกา
ค่ะ
มาพร้อมนะครับ วันนี้วงเรามาร่วมร้องเพลงด้วยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างครับสำหรับงานนี้ครับ
ใช่ครับ
โอ้สนุกดีนะครับก็ทุกคนวันนี้แต่งตัวเป็นใส่เป็นแนวจีนหมดเลย
ยีน
ยีน
ใช
นะครับ
เดนิม
่
ใช่ใช่ก็เหมือนให้ทุกคนรู้ว่ายีนมันใส่ได้หลายสไตล์นะครับผมแล้วก็เข้ากับหลายๆทุกไลฟ์สไตล์เลยไม่ว่าจะเป็นแบบแต่งชิลๆแต่งเป็นแบบเยอะๆหน่อยหรือว่าแต่งเป็น street หน่อย
คือเข้าได้ทุกลุคทุกแบบ
ใช่
ใช่ใช่
ใครๆก็รู้ว่าจีนมันคือแบบ megatrend ที่แบบว่ามันต้องมีติดบ้านอ่ะ
เออ
ใช่ใช่
สไตล์การแต่งตัวของแต่ละคนเป็นยังไงบ้างมีความเหมือนกันไหมกับการใส่ยีนอะไรอย่างเงี้ย
ว่าจริงบอกว่ายีนจะมีความคล้ายกันตรงอาจจะเนื้อผ้าหรือว่าวิธีการใส่แต่ว่า
อืม
ด้วย character แต่ละคนด้วยวิธีการแต่งตัวมันก็จะแบบ street บ้างหรือว่าแบบ casual หรืออะไรอย่างงี้บ้าง
เออ
เออได้ทุกแนวอะ
ครับผมว่าต่างๆกันนะครับ
ได้สนุกสนานไหมครับได้เจอเพื่อนๆแล้วก็กับคนในวงการด้วยมาร่วมเดินแบบด้วยอะไรอย่างเงี้ย
สนุกสนานครับ
ก็สนุกครับเมื่อกี้ก็เดินเดินทักกันไปทักกันมา
เยอะมาก
<laughs> เออให้ใครก็ได้ครับเป็นตัวแทนในการฝากหน่อย
ฝากงานนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมฝากให้ก็ได้
ได้ได้ได้
ครับผมก็ขอฝากงาน Robinson Jeans 2022ด้วยนะครับผมจัดวันที่ 26 ตุลาคมถึงวันที่ 6 พฤศจิกายนนี้นะครับผมยังไงก็มากันเยอะๆนะครับผม
ใช่ครับก็มา ใช่ครับก็จะมีหลายสไตล์เลยนะครับทุกคนก็ใครคิดว่าใส่ยีนส์แล้วแบบเอ้ยรู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยลองมาดูมันมีสไตล์ของคุณแน่นอ่นครับผมไม่
ใช
รับรองว่ามาเราได้อะไรกลับบ้านกันแน่นอน
ต้องห่วง ใช่ใช่ครับ
แล้วก่อนหน้านี้แฟนคลับเป็นห่วงแจ็คกี้ทำให้แบบต้องเลื่อนงานออกไปติดโควิดอะไร
แจ็คกี้เป็นไงบ้าง
อ๋อ
เป็นไงบ้างตอนนี้
นานแล้วนะครับ
ไม่แต่เราไม่ได้เจอกันไง
ไม่แต่ว่าเราไม่ได้เจอกัน
อ๋อใช่ๆเราไม่ได้เจอกัน
แล้วเมื่อวานนั้นก็ไม่ได้สัมภาษณ์
ก็ อาการดีขึ้นแล้วครับผมไม่ได้เป็นลองโควิดก็ปกติดีครับ
อืม
แต่ตอนนั้นเนี่ย
ขอบคุณที่ทุกคน support มากเพราะว่าตอนนั้นมีแฟนคลับส่งอาหารมาให้เยอะมากก็กินแทบไม่หมดฮะ
แต่ก็กินทันใช่ไหม
ก็พยายามกินครับ
มีงานที่ต้องเลื่อนออกไปเยอะไหมคะแจ็คกี้ตอนนั้น
ตอนนั้นมีอยู่งานหนึ่งครับผมเป็นงานของ EVEANDBOY ใช่ไม่ได้ไป
แต่ก็ไม่ได้กระทบกับเพื่อนๆใช่ไหม
ไม่ได้กระทบครับ
อืม
ใช้เวลาดูแลตัวเองนานไหมกว่าจะกลับมาเหมือนเดิม
ก็เป็นพวกผม
ก็คนอื่นเขาบอกว่าไม่นานนะครับ7 วันเป็นหนักอยู่4 วันอีก3 วันก็หายแล้ว
แต่ตอนนี้แบบร้องเพลงก็ไม่มีปัญหาเนาะ
ไม่มีปัญหาครับ
เออโชคดีน้องไม่ได้เป็นรองโควิด
สาธุ ครับ
<laughs> เติร์ดล่ะครับที่ไปขึ้นคอนเสิร์ตใหญ่มากันด้วย
ไม่ขึ้นคอนเสิร์ตกลับไปย้อนวัยอะไร
แล้วก็ ย้อนวันวานครับกลับไปร้องเพลงสมัยอายุ13อีกครั้ง
ดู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 
เห็นเบื้องมี
ดูแบบเขินๆนะ
ล็อกเพิ่งออกมาด้วยเนาะเบื้องหลังเพิ่งออกมาเมื่อวาน
ใช่ คือเหมือนแบบพออยู่ข้างนอกอะเราก็เริ่มเป็นแบบรุ่นพี่แล้วใช่ไหมแต่พอกลับไปอยู่นู่นอะผมกลายเป็นเด็กสุดอีกครั้งก็
เออ
ดีครับรู้สึกกลับมาเป็นเด็กอีกครั้งครับ
แต่ก่อนเรียกเขาพี่ไหมครับพี่สวัสดีครับพี่ทีนี้ทุกคนเรียกเราพี่หมดแล้วครับ
ใช่
รับไม่ได้ <laughs>
แต่เซ่กับแจ็คกี้ก็ติดคอนเสิร์ตเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมเป็นยังไงบ้างครับแบบมีความคิดถึงกามิกาเซ่ไหมที่จะส่งตัวแทนเพื่อนอ่ะ
ผมดูเติร์ดไลฟ์อยู่ครับ
อ๋อ
ทาง AIS Play ครับก็โอ้โห
อืมก็ติดตามนะเลย
บอกเลยว่าโบนคนนี้ แก้ปัญหาสถานการณ์ได้ดีมากครับผม <laughs> ถ้าใครรู้ถ้าใครรู้นะ
บรรยากาศเก่าๆมันกลับมาไหมเติร์ด
บรรยากาศเก่าๆก็กลับมาครับมันเหมือนแบบพอเราไปเราได้เหมือนแบบซึมซับ energy ที่แบบดีมากๆเลยก็รู้สึก fulfill รู้สึกมีแรงทำงานไปอีกหลายเดือนเลย
เจอพี่ๆเขารู้สึกยังไงบ้างคะพี่ๆทุกคนอะไรเงี้ย
เออ
ก็คิดถึงพี่ๆทุกคนนะครับผมก็ไม่ได้เจอกันเลย
อืมพี่ก็ยัง move on ไม่ได้เลยนะกับคอนเสิร์ตนะ <laughs> พี่
ได้ไปดูไหมครับได้ไปดูไหมครับ
ไม่ได้ไปดูครับแต่ว่าดูในเหมือนกันแต่ว่าหลายๆคนก็ยัง move on แบบมีความคิดถึงอะไรอย่างเงี้ยแชร์อยู่อะไรอย่างเงี้ยเป็นไงบ้าง
บรรยากาศเก่าๆที่แบบ คอนเสิร์ต fan meet มันก็ไม่ได้มีมานานแล้วนะก็รู้สึกดีใจที่แบบพอเราจัดขึ้นมาทุกคนยังมาให้กำลังใจกันเต็มไปหมดเลยอะไร
ครับ อืม
หลายคนก็จำเพลงเราได้เนี่ยก็รู้สึกดีใจและขอบคุณมากๆครับ
เสียงนี้เราก็ลั่นฮออยู่นะวันนั้นอ่ะ
ครับแล้ววงเราต่อไปเป็นไงบ้างครับจะมีการแบบไปพบปะแฟนๆหรือเปล่าว่าช่วงนี้สถานการณ์มันดีขึ้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือว่า
มี plan
โอ้ยจริง
เดินสายทัวร์แบบ
เราก็แอบ spoil เพลงพวกเราไปแล้วนะใ
ใช่
ใน Octopop
น Outer Pop ครับผม
ล่าสุดที่งาน Octopop
ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็เดี๋ยวรอจังหวะดีๆในการปล่อยงาน support ต่อไปเรื่อยๆครับผมแต่ว่าได้เจอกันแน่นอนครับ
เออ จะได้เห็นเบื้องหลังในแล้วเหมือนวงของเติร์ดอะไรไหมเหมือนการทำงานอะไรอย่างเงี้ยที่มาที่ไป
ผมว่ามีมันมีคอนเทนต์ support อยู่แล้วครับแต่ว่าต้องรอว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเอง
ผมว่าน่าจะมีนะ
แล้วการเดินทางต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยมีไปไหมครับไปพบปะแฟนๆต่างชาติ
อันนี้ต้องไหว้พระแล้วก็ภาวนาแล้วครับผมก็
อ๋ออยากไปเหรออยาก
ภาวนา
อยากให้มี
ไปเหรอ
อยากไปใช่ไหมคะ
เหมือนกันครับ
อยากไป
อยากไปอยากไปตอนนี้หลายคนก็เริ่มไปแล้วเนาะเราก็
ผม อยากมา
แต่คิวงานที่ไทยเต็มกว่า
ผมกลัวไปแล้วเจอแต่คนไทย <laughs> ทุกคนอัดอั้นกันนะทุกคนอัดอั้น
ไม่ เราก็ไปเราก็เจอทุกคนไงใครตามมาเราก็แบบ
เออ
happy เหมือนกัน
ไม่ผมไปถึงไปเที่ยวผมไปถึงไปเที่ยว
อ๋อ
ตอนนี้เราคุยเรื่องเที่ยวนะฮะ
เราคุยเรื่องไปทำงาน
ไปถึงงาน
อ๋อ
ทำงานดิ
นึกว่าไปเที่ยว
แต่ว่าไปเดินสายพบปะแฟนๆต่างชาติไง
อ๋อถ้าก็เป็นงานก็อยากเกิดขึ้นเพราะว่า
อ๋อ
แต่ไปเที่ยวก็อยากเหมือนกันครับ
คุยกันคนละเรื่อง
แฟนคลับต่างชาติเรียกร้องมาเยอะไหมคะที่แบบอยากให้เราไปที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีบ้างนะครับ
มีครับมีครับก็มีครับแบบมีประเทศแบบใกล้ๆเราประเทศไกลๆก็มีแต่ก็อยากไปเจอเพราะว่าเหมือนแบบสักครั้งในชีวิตเราก็อยากไปเจอเขาตัวจริงนะไม่ได้เจอผ่านอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย
ใช่
รู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งพวกเรามีโอกาสก็จะรีบพุ่งไปเลยครับ
เออแต่ตอนนี้งาน
แล้วตอนนี้ก็อยากเที่ยวเหมือนกันครับ
เออ
ตอนนี้เที่ยวไทยไปก่อน
ใช่
จริงๆปลายปีนี้มีเวทีคอนเสิร์ตเยอะเรามีคิวงานเยอะไหม
เออวงเรา
ไม่ทราบเลยครับผมจำไม่ได้แล้วครับผม
<laughs> เออแต่ก็มีงานอีเวนต์ออกไปเรื่อยแหละเนาะได้พบปะแฟนๆเนาะ
ใช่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  ใช่ใช่
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากขอบคุณมาก
อยากไป